ให้รวยๆทุกคนเบิดหนี้เบิดสินนะ ทำแล้วน้องกาพี่กราบรางที่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเอ๋ยจากไปที่ข้าทิ้งเกี่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีบางพ่อเอ๋ยแล้วใครจะมาก่อฟางพี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงปลายอย่างพี่เย็นคำครวนคนเดียว
ขอเสียงคนสิรวยไปหนาแน่เร็ว เอายาว เอ๊ะ
เลี้ยวหาน้องที่ตาไม่มองในเจ้าตาปามิงกระทาสดแต่อดแจงเจ้านครยินอยู่ตอนอาไตหอมจะปา